เออ นี่สดใส ลูกคิดไว้หรือยังว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยไหน
แล้วสร้างสรรค์ละลูก ใกล้สอบแล้วอ่านหนังสือดึกๆเนี่ยอยากให้แม่ทำอะไรให้ทานตอนกลางคืนไหมลูก
เอาอย่างนี้กันนะแม่ พ่อว่านะ ถ้าลูกคนไหนสอบได้คะแนนดีเนี่ย หรือสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ย พ่อจะให้เป็นรางวัลเป็นของที่อยากได้เนี่ยหนึ่งอย่าง ดีไหมลูก
ฮะ
ฮะ อะไรนะพ่อ
อะไรพ่อ พูดอีกทีสิครับ
พ่อพูดอะไรนะ พูดอีกครั้งหนึ่งได้เปล่า
เมื่อกี้พ่อบอกว่าจะให้อะไรพวกผมนะ
ไม่พ่อพูดแค่ครั้งเดียว ถ้าไม่ได้ยินก็ช่วยไม่ได้เนาะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะ
โหพ่อ ขออีกทีนึง เมื่อกี้ผมไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ ก็ไม่ตั้งใจฟังเองเนาะช่วยไม่ได้เนาะแม่เนาะ
โหพ่อ
เห็นผลเสียหรือยังล่ะครับสร้างสรรค์สดใส เพราะมัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง โดยเฉพาะครอบครัวของตัวเองเลยทำให้ขาดการสื่อสารกับคนใกล้ตัว อาจกลายเป็นความเข้าใจผิด และทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้นะครับ นอกจากนี้ยังทำให้เสียสุขภาพอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคนิ้วล็อก ปวดเมื่อยตามร่างกาย ต้นคอ หรือเป็นโรคโนโมโฟเบีย คือโรคขาดมือถือไม่ได้ เทคโนโลยีก็มีทั้งคุณและโทษนะครับ อะไรที่มากไปมันก็ไม่ดี ต้องใช้ให้เหมาะสมนะ
เมื่อกี้พ่อบอกว่าถ้าใครสอบได้คะแนนดี หรือสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ยพ่อจะให้รางวัลเป็นของที่อยากได้เนี่ยหนึ่งอย่าง
โห
โอ้ย
จริงเหรอพ่อ อยากได้ของเยอะเลยอ่ะ
โอ้โห ผมรักพ่อมากเลยพ่อ สุดยอดเลยครับ
ตั้งใจเรียนนะ
ผมนวดให้ทีนึง
งั้นตั้งใจเรียนลูกนะตั้งใจเรียน
รักพ่อจังเลย
แทบกราบ
ดีใจไหมจ๊ะ
ดีใจครับแม่ เดี๋ยวผมต้องรีบอ่านหนังสือแล้ว
อืม
ชัวร์เลย
ไปกินข้าวเสร็จอ่านหนังสือเลยลูกไปเดี๋ยว
ครับพ่อ